โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับทิ้งจังหวะไปก่อนนะครับที่ 5 6 7 จากนั้นครับผมให้เอามือขวาขึ้นมานะครับสะบัดลงเลยนะครับพร้อมกับสะบัดหน้าด้วยนะครับที่ 1 ขึ้น 2 ลงต่อเลยที่และค้าง 3สะบัดขึ้นลงที่และ 4 จากนั้นครับผมให้ก้าวขาซ้ายนะครับมือขวาย่อ 5 ชิดย่อ 6 ก้าวขวาต่อที่ 7 และชิด 8 จากนั้นครับผม free pose ครับกอดอกก่อนที่ 1 2 และแบมือต่อเลยครับที่ 3 4 และมือไขว้ครับผมโยกตัวไปทางด้านขวา 5 และออก 6 จากนั้นครับผมให้ตีกลองรัวเลยครับที่ 7 และ 8 จากนั้นครับผมให้เอามือขวานะครับลูบท้องนะครับมือซ้ายลูบหลังนะครับพร้อมกับโยกสะโพกไปทางด้านขวาที่ 1 2 และสลับครับผมมือซ้ายอยู่ด้านหน้ามือขวาอยู่ด้านหลังยกซ้าย 3 4 และไปเรื่อยๆครับผมที่ 5 6 และ 7 8 จากนั้นครับผมชี้ลงครับที่ 1 และแบมือครับผมที่ 2 และค้าง 3 นะครับจากนั้นสไลด์ครับผมที่และ 4 และชี้ครับที่ 5 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับลองเต้นพร้อมกันดูนะครับเตรียมพร้อมครับ 5 6 7สะบัดลง 1 ขึ้น 2 ลงและ 3 ขึ้นลงก้าวซ้าย 5 ชิด 6 ขวา 7 8 และโพส1 2 แบมือ 3 4 โยกขวา 5 6 ตีกลองครับ 7 และ 8 ลูบเลยโยกขวา โยกซ้ายซ้ำครับ 5 6 และ 7 จากนั้นชี้ลง 1 แบมือ 2 ครั้ง 3 ไหล่และ 4 ชี้ 5 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเต้นกับเพลงนะครับแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับฟังเพลงนะ ลงเลย 1 ขึ้น 2 และ 3 และ 4 ซ้าย 5 6 ขวา 7 8 โพส1 2 แบ 3 4 ไขว้ 5 6 ตีกลอง 7 และ 8 ลูบขวา ลูบซ้ายต่อเลย 5 6 7 ชี้ลงครับ 1 แบ 2 ครั้ง 3 ไหล่ 4 ชี้ เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลง Wait a Minute นะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเต้นได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพลงไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะยากตรงที่ว่าจังหวะนะครับมันจะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับ หรือยังเต้นไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่อยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย